และนี่คือ 24 ชั่วโมงใน All Star Tower Defense ที่พวกเราจะไปตะลุย AOT Update นั่นเอง หรือว่า Rumbling Update นั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดู
ครับคนดูตอนนี้นะครับผม Discord ช่อง primepeach นั้นได้มาแล้วนะครับผมทุกคนฉลอง 100 sub นะครับผมก็นะฮะสามารถเข้ากันมาได้ครับผมที่ใต้ description ครับจะมีกิจกรรมแจกเงิน wallet ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีช่องแจกโค้ด GPO ด้วยนะสำหรับผู้เล่น GPO นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจนะครับเข้ามาจอยกันได้ครับผมที่ Discord นี้นะครับผมกดไปที่ใต้ description ไปเลยครับ ไปรับชมคลิปกัน
เปิดมานะผมซีก็เข้าตู้นะครับผม ซึ่งอันนี้คือผมอ่านตั้งแต่มันอัปเดตใหม่ๆนะครับผม ซึ่งผมก็ได้สุ่มซีกไปครับผม และเหมือนเดิมครับ โชคลาภของผมนั้นมันสุดยอดไปเลยนะคนดู ดูเบรกแล้วกันนะ ผมปล่อยไว้ว่าผมการันตี จากนั้นครับผมก็ไม่ได้ซีกมานะครับผม จากนั้นผมก็สุ่มไปปุ๊บ แล้วก็ได้ซีกมันมานั่นเองนะครับผม จากนั้นผมก็แคปรูปครับแล้วก็อวดเพื่อนซะหน่อยละกันนะ อวดเพื่อนเลยพอดีว่าแบบได้ตัวอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตนี้เป็น Rumbling Update ครับ ซึ่งเราจะมาดูเอเลนกัน และภารกิจในวันนี้คือการทำเอเลน6ดาวนั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้น ติดตามชม จากนั้นครับผมก็ทำการนะครับสุ่มส่วนผสมของเป็นตัวซาสึเกะนะครับผมซึ่งมาจากเรื่องเบอร์เซิร์กนะครับผม มันชื่อเรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่ามันมาจากเรื่องเบอร์เซิร์กครับ จากนั้นผมก็ EVO ครับผมเพราะส่วนผสมผมครบแล้ว แต่ผมก็งงครับว่าเฮ้ยถ้ามันมี EVO ไม่ได้อะสูตรไม่ครบเปิดสูตรก็ครบแล้วดิสักพักครับ ผมก็ดูไปสักพักหนึ่งครับผม ก็คือ ไอตัวที่ซาสเกะไอตัวซาสเกะเนี่ยมันไม่ครบนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ so sad มากครับผมเพราะว่าซาสเกะมันไม่ครบนะ ผมก็ต้องมาเปิดสูตร EVO ซาสเกะนั่นเองครับผม ก็ so sad นะ แล้วครับแล้วก็ตู้ต่อไปครับเป็นมิกาสะ ไม่ใช่มิกาสะดิ มันเป็นแอนนี่ครับผมเป็น waifu ของเพื่อนผมนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วเขาเล่าให้ผมฟังนะครับผมจากนั้นก็สุ่มแอนนี่เลยนะครับผม ซึ่งนะครับรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าดวงผมจะดีนะครับผมก็สุ่มแค่ 2 ครั้งครับก็คือ 20 ครั้งนั่นเองสุ่มไปแค่ 2 ชุดเนี่ยก็ได้แอนนี่มาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตามธรรมเนียมของเรา พอได้มาครับผมก็อวดเพื่อนนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดหน้าจอให้อวดเพื่อนนะผมอัด OBS นะ ซึ่งก็เปิดแค่หน้าจอที่เป็น All Star นั่นเองนะครับผมก็ต้องอวดเพื่อนซะหน่อยละกันนะครับผมก็ตอนนี้ครับเรารวบรวมกลุ่ม AOT ได้ 2 ตัวนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าอัปเดตเนี่ยผมอะรวบรวมตัว Attack on Titan เนี่ยครบทุกตัวนะ ติดตามชมเลยครับผม ผม spoil ไว้แค่นี้แล้วกันนะตลกกับผมนะผมเพราะว่าส่วนผสมหรือว่าเป็นซาสเกะเนี่ยนะที่ผมต้องการเนี่ยมันมาเข้าตู้ครับคน
เหมือนโชคชะตาจะเล่น
และจากนั้นครับผมก็ได้ซาสเกะมาในการสุ่มแค่ 450 ครั้งนั่นครับ เอ้ยไม่ใช่ 10 ครั้งนั่นเอง จากนั้นก็ EVO ซาสเกะครับผมซึ่ง mission complete นะครับ mission จากคลิปที่แล้วเนี่ยมัน complete เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นครับผมก็ทำการลง Infinity Mode นะครับผม ซึ่งก่อนอื่นก็ฟีบูมาก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัวฟาร์มเงินเนี่ยมันดีมากๆครับ มันจำเป็นมากๆครับผม ฟีดให้ถึงเวลสัก 81 นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็นับได้เดินทางไปที่ Infinity Mode นะ อย่างที่ผมทำไปนะผมก็ตอนนี้ก็กำลังฟิตตัวละครครับ ซึ่งผมฟิตถึงเวล 81 นะ มันจะได้ฟาร์มเงินดีขึ้นนิดนึงนะฮะ จากนั้นครับผมก็มาดูการโจมตีของซีครับ ซึ่งมันเท่มาก มันเป็นการคำรามครับคุณดู แต่มันไม่ใช่การคำรามธรรมดาครับผม ดูการคำรามของมันนะ หลังจากที่มันคำรามครับผม เราให้มองไปที่ท้องฟ้าครับผม จะมีเรือเหาะนะครับผม แล้วก็มีไททันตกลงมา ซึ่งไททันนั้นเป็นคนนะครับ แต่ซีกมีความสามารถนะครับ ที่ตะโกนปุ๊บนะครับ คนจะเปลี่ยนกลายเป็นไททันทันทีนะครับผมสำหรับคนที่สายเลือดมีสายเลือดของชาวไททันนะ ชาวในกำแพงเมืองมั้งหรือเปล่านะ จากนั้นครับท่าต่อไปของซิกนะจะเป็นการขว้างหินนะครับเป็นไททันลิงครับแล้วก็ขว้างหินเป็นไททันสัตว์ป่าเนาะแล้วก็ขว้างหินครับ ซึ่งตีพื้นนะไม่ตีแอร์ <laughs> ผมก็เศร้านิดนึงนะแต่ว่าก็เท่นะโมเดลมันเท่มากเลยนะครับผม ตั้งแต่จากนั้นนะครับผมก็นะครับซิกมันมี passive skill ครับซึ่งเป็นการคำรามนั่นเองซึ่งมันเท่มาก คือแบบเห็นปะ แล้วเท่านั้นไม่พอครับมันยังเสกพวกไททันออกมาได้ด้วยครับผม ซึ่งมันจะเป็นไททันที่เดินออกมาจากป้อมของเรานั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผมรู้จัก Passive Skill ของซีกเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ทำการลง Infinity Mode กับน้องผมนะครับผม หลังจากที่ผมรู้ Passive Skill ของซีกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมเนี่ยเปิดด้วยซีกครับผม เพราะซีกมันเป็นตัวที่ราคาถูกมาก แต่ว่าน้องผมนะครับได้ทำการวางเอเลนขัดขวางนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเอเลนนี่ก็เท่พอสมควรนะ เออ เท่หรือเปล่า <laughs> ผมรู้สึกว่ามันดินน้ำมันเกินไปนะครับผม แต่ก็ว่า dev ไม่ได้นะ เพราะว่า dev ก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะครับผมสำหรับเอเลนนะ แล้วเอเลนใส่กางเกงได้ไง ผมรู้อยู่นะว่ามันเป็นโมเดลคนนะครับ เหมือนเดี๋ยวจะโดน Royal High นะครับผม ก็ Royal High เนี่ยนะไปดูข่าวจากแพลตฟอร์มเขาได้ครับ ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะ เออ ผมยังขัดใจกับโมเดลเอเลนอยู่เลยนะ เออ มันไม่เหมือนเอเลน <laughs> มันเหมือนก้อนดินน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ว่า dev ไม่ได้นะ เหมือนเดิมอะ dev เขาทำเต็มที่ของเขานะครับผมก็ขอชื่นชมด้วยแล้วกันนะ ที่ทำมาได้ขนาดนี้แล้วนะ เออ นะครับผม แต่ก็ขัดใจอยู่ดี <laughs> จากนั้นครับผมน้องผมก็ได้โชว์ skill passive skill คือพสุธากัมปนาทลามเบงลามเบง is coming ลามเบงพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โท ซึ่งนะครับมันเท่มากๆครับผมมันเป็นไททันโครงกระดูกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีไททันมาคือมาครับเต็มเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดลงในโหมดอีเวนต์นี้มัน lag มากครับผมผมเคยเปิดเอฟเฟกต์แล้ว lag มากเกือบค้างอะคนดู ผมบอกเลยว่าเท่มากนะครับผม ซึ่งผมก็ได้รับความรู้ใหม่อย่างหนึ่งคือไอ้ไททันตัวเนี้ย มันมีขา <laughs> ผมไม่เคยรู้ว่ามันมีขามาก่อน <laughs> ซึ่งนะก็หมดความเท่เลยพอมันมีขาเนี่ย ผมนึกว่ามันไถไปกับพื้นเลยนะเออเหมือนกับไอ้ไททันอะไร120 เมตรปะเออนั่นแหละนะผมบอกเลยว่า PM 2.5 เต็มนะเออ แต่ผมก็ทำเงินไม่สนใจนะจะฟาร์มเงินต่อนะเออ มันก็ทำได้แค่นี้เอ้ยไททัน60 เมตร ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลยตาโบเออ ผมรู้สึกว่าโมเดลของไททันโครงกระดูกก็สวยอยู่นะผมก็ทำมือนะไม่สนใจแล้วนะเห็นแค่นี้ก็ภูมิใจละเป็นบุญตาแล้วก็ฟาร์มกันต่อนะไม่สนใจแล้วนะ I don't care dude I don't care you dude ฉันจะไม่แคร์แกฉันจะแคร์เงินอย่างเดียวเท่านั้นนะ30 ล้านเนี่ย30 ล้านเนี่ยพอเราจะไม่นอกเรื่องนะเราจะไม่นอกเรื่องนะ30 ล้านบังตา <laughs> จากนั้นนะครับผมน้องผมก็ใช้พัทุชากรรมนาถใน wave ที่ 73 นะครับผมไม่ดิ74แล้วแหละนะครับผมซึ่งก็บ้านจะบึ้มแล้วนะ ก็กดอำลาบ้านแล้วกันนะ ผมก็เดินทางมาได้ถึง wave 75 นั่นเองครับผมก็พ่ายแพ้เรียบร้อยนะ ก็ดูไปก่อนละกันนะครับผมซึ่งเอเลนเนี่ยการโจมตีของมันคือเป็นการเหยียบรัวๆนะครับผมก็คือตัวเขตไหนที่มันเดินผ่านเนี่ยมันก็จะเดินเหยียบนะแต่ผมไม่รู้นะก็คือมันตีทั้ง map แหละแต่ผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดเขตโครงกระดูกแล้วเนี่ยมันจะยังเหยียบอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งเอเลนก็ตีแอร์ได้นะก็ดีอยู่นะ นะแต่ว่าซาสึเกะผมรู้สึกว่าดีกว่านะซึ่งเอเลนผมบอกเลยว่าไม่ติด meta นะคนดูแต่ติด meta story แล้วก็อีเวนต์นะครับผมซึ่งอีเวนต์ก็กำลังจะหมดแล้วด้วย หรือเปล่ากำลังจะหมดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดอัปเดตก็น่าจะอีเวนต์หมดแล้วแหละนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือยังนะ ผมมารีบพากเนี่ยน่าจะลงได้ลงคลิปตอน 6 โมงเย็นมั้ง นะครับผมจากนั้นนะครับมอนก็นะครับได้เข้าบ้านไปแต่ว่าก็โดนอิจิโกะ slow อยู่นะครับผมซึ่งก็ต่อชีวิตบ้านได้นิดหนึ่งนะครับผมก็ต่อได้นิดนึงแล้วนะแล้วก็คอคไดนะครับผม <laughs> เป็นแขกไม่ได้รับเชิญครับแล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมกับการลง Infinity ครั้งนี้เนาะก็เท่าเดิมแหละนะแต่ที่เพิ่มเติมคือมีตัว slow air ขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดเอเลนล่ำลาบ้านนะครับผม หลังจากที่ผมลง Infinity เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการมาลง story นะเพื่อเก็บส่วนผสมของเอเลนนั่นเองครับผมเพราะว่าเอเลนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอยู่นะเพราะมันเป็นภารกิจของเราในวันนี้ครับซึ่งแผนก็เหมือนเดิมครับผมแลกกับเลือดป้อมนั่นเองครับผมเพื่อความอยู่รอดของอูริวนั่นเองครับผมแล้วก็แผนเหมือนเดิมครับผมพอตั้งตัวได้ก็ตั้งตัวข้างหน้าเหมือนเดิมครับแล้วก็ไม่ฟาร์มครับผมคนจริงก็ไม่ฟาร์มเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมบอกว่าแผนก็ดีอยู่นะ <laughs> แผนตอนแรกก็ดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวคอยดู พอดูไปสักพักผมก็รู้สึกว่าแผนผมมันดีแล้วนะแต่ว่านะครับผม <laughs> ดูเองแล้วกันให้ภาพมันเล่าแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมเศร้ามากเพราะว่าอุตส่าห์ลงมาได้ขนาดนี้แล้วนะ แล้วก็แพ้ <laughs> โอเคสงสัยผมลืมตัวอะไรบางอย่างใช่แล้วล่ะคลิปที่แล้วแกทิ้งฉันไปไงล่ะสมน้ำหนัก หลังจากที่ผมนะครับได้เริ่มต้นใหม่ครับทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่ครับผมเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่รู้ครับผมเขาคือใครไม่รู้เป็นแขกผู้ที่ไม่ได้รับเชิญครับซึ่งแน่นอนรอบนี้ผมพกโทโรกิมานะเพราะรอบที่แล้วไม่พกโทโรกิมาก็บันบึมนะ ไปไม่รอดนั่นเอง หลังจากนั้นก็กินเวลาไปสักพักนะคนดูก็มาถึง wave 15เรียบร้อยแล้วผมซึ่งแน่นอนผ่านนะพอมีโทโรกิมาก็ผ่านนะผมอูริอย่างเดียวไม่สามารถผ่านได้นะนี่คือบทเรียนของผมนั่นเองนะผมที่ทิ้งโทโรกิไปเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองขอโทษด้วยนะโทโรกิฉันผิดไปแล้ว และแน่นอนนะเมื่อเราได้สูตรแล้วนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการทำเป็นวงจรอุบาทนั่นเอง ผมต้องลดอย่างนั้นไปซ้ำๆหลายๆรอบครับจนกว่าสูตรมันจะครบนั่นเองอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วครับผมไปดูผมจะไม่พูดอะไรมากครับผมจะโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าผมลงไปกี่รอบนะลุย ตอนนี้ครับผมสูตรของเอเลนของผมเนี่ยก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอแค่ดีตัวกลับโลกนะผม ซึ่งตอนนี้ครับผมก็ได้สูตรเอเลนครบแล้วนะครับผมซึ่งเหลือแค่ไททันของสงครามนั่นเองครับผมก็นะครับในคลิปเนี่ยจะไม่ได้โชว์นะครับผมว่าผมซูมเอเลนมาจากไหนครับผมก็คือผมบอกไว้ก่อนว่าผมซูมจากโทรศัพท์ครับผมซึ่งผมไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะเพราะว่าโทรศัพท์ผมอัดคลิปไม่ได้เนาะ เพราะว่าไม่ได้โหลดแอปอัดคลิปไว้เนาะโอเคก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ก็นะครับก็เปิดกระเป๋าไปดูเลยนะคนดู นะครับหลังจากนั้นก็ดูสูตรนะผมซึ่งตอนนี้สูตรผมครบนะครับไม่ครบดิต้องอีโวเองอีกรอบหนึ่ง <laughs> ขออีโวนิดนึงนะครับผมคนดู หาก่อนอยู่ไหนอีโวตัวนี้เนาะอีโวไปเรียบร้อยสุดครบครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่โค้งสุดคามนะผมซึ่งต้องลงจาก rate 2ป่ะใช่ป่ะ rate 2 rate 2แหละนะครับผมซึ่งผมจะลงแบบ normal นะรอบนี้ไม่ลงแบบ extreme แล้วครับผมจากนั้นผมก็โดนดีดตัวมาครับที่ rate 2นะดีดมาตอน14 wave 14เลยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าการลงในอูริมันง่ายมากครับผมสำหรับ rate ธรรมดานะ rate 2ธรรมดานะผมแต่ถ้าเป็น extreme ก็ได้เหมือนกันแหละต้องใช้เออร์วินนะครับผม ก็ใช้แค่นี้แหละนะอูริวนะครับผมซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมคิดว่าก็ รีวิวเอเลนแหละนะครับผมแล้วก็ทำออฟไฟนะครับผม ทำออฟไฟได้ยังผมไม่แน่ใจครับจากนั้นครับน้องผมก็ได้ทำการกดพระสุธากาปนาตนะก็คือลัมบิงนั่นเองลัมบิงเอเลนนะเอเลนก็ออกมาผมเอเลนจะฆ่าเอเลนแล้วไม่ใช่ฆ่าเอเลนดิฆ่าไททันของสงครามอะ ผมก็ทำการขายอูริวครับผมเพื่อให้เอเลนได้โชว์ประสิทธิภาพที่แท้ true ของมันนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้เราแค่บอทหลุดมาผมแล้วให้เอเลนเหยียบย่ำนั่นเอง <laughs> ก็ตอนนี้เอเลนก็จะฆ่าเอเลนนะผมก็ขายพวกอูริวพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็เอเลนก็ได้โจมตีเอเลนเองนะครับผมเอเลนเก๊กับเอเลนที่แท้ true นะเอเลนเหลี่ยมกับเอเลนร่างคนนะ เรียกว่ายังไงดีเอเลนเหลี่ยมกับเอเลนอาร์โทแล้วกันนะแต่มันก็ไม่เชิงอาร์โทขนาดนั้นนะครับผม อาร์โทก็ได้เรียกเอเลนอาร์โทก็ได้ ผมเรียกเอเลนอาร์โทแล้วกันนะ ก็นะน้องผมก็ได้ขายเอเลนหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ขายนี่หว่าซึ่งเอเลนก็เป็นตัวตีพื้นอย่างเดียวนะผมซึ่งมันจะทำหอกให้แหลมเพื่ออะไรถ้ามันตีแอร์ไม่ได้เนี่ยทำเพื่ออะไร GM จากนั้นครับเอเลนก็ได้เหยียบย่ำไปเรื่อยๆครับผมเอเลนที่เป็นร่างโครงกระดูกนั่นนะผมไม่รู้ว่ามันชื่อท่ามันชื่อร่างอะไรนะ Final Form ของมันแล้วกันนะเบกมันร่าง Final Form แล้วกันนะเอเลนก็เหยียบย่ำไปนะครับเหยียบย่ำแล้วก็เคลียร์แบบง่ายๆเหมือนเดิมนะ อุลิพวกนี้ก็เป็นตัวต้นเกมนะผมมาให้ดูเฉยๆนะครับผมจากนั้นบอสก็ออกมาครับผมซึ่งเอเลนยังไม่ตายนะแล้วก็เหยียบย่ำบอสนะเหยียบย่ำเหยียบย่ำเหยียบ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 แล้วก็แพ้ จากนั้นนะครับผมก็ต้องรีบวางโอริวนะ <laughs> แต่ว่าน้องผมเนี่ยได้กดเอเลนมาอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้นัดอะไรกันไว้นะครับผมว่าใครจะกดเอเลนหรือยังซึ่งเอเลนข้อเสียหนึ่งคือมันจะดูดเลือดป้อมด้วยนะคือมันจะดูด35นะลดไปเรื่อยๆนะจนกว่าเอเลนมันจะตายนะ เพราะเข้าใจได้ตัวมันโกง แต่ว่าก็โกงแล้วก็คีราแล้วกันนะ ก็นะตอนนี้เลือดบอยก็เยอะพอสมควรนะผมซึ่งผมก็ใช้ซาสเกะเพื่ออะไรไม่รู้นะซึ่งผมบอกเลยว่าตอนซาสเกะสปามันแหลกมากเอฟเฟกต์มันโหดมากไม่ใช่โหดเอฟเฟกต์มันอลังการมาก นะเขาเรียกอะไรพันปักษาปะไอ้ดำๆนะผมเรียกซะเสียเลย ก็วางอูริวอย่างนี้ไปนะผมก็ต้องรีบลดเลือดบอสแล้วผมลืมขายบูมาด้วย เพิ่งนึกได้ครับผมเพราะว่าผมเพิ่งไปเห็นเนี่ยนะก็ตอนนี้ก็ อูริวกับซาสเกะก็เคลียร์กันก็เยอะแล้วนะ <laughs> ก็คลิปหน้าก็อาจจะลง rate 2 Extreme ไปไม่ผ่านแล้วกัน จากนั้นครับเอเลนก็เหยียบย่ำครับแต่ผมจะใช้สเกตในการลาดเอเลนนะเอเลนไม่ได้หน้าหรอกยังไงเอเลนก็ไม่ต้องได้หน้าหรอกนะผมหลังจากที่ผมเคลียร์เสร็จปุ๊บนะเอเลนก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจริงๆผมเคลียร์ไป2รอบนั้นเนี่ยแต่ผมทำที่แบบติดต่อกันไงไม่อยากหมู ก็ได้2ตัวแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็รอแค่ดีกลับบ้านนะ จากนั้นครับผมก็ evo เอเลนแบบ easy easy มากๆเลยเนี่ยคลิปนี้ทำเอเลนอย่างเดียวเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย easy easy มากๆนะ ก็แค่นี้นะครับคลิปนี้ครับผมคลิปหน้าจะเป็นการลง story นะครับผมแล้วก็รีวิวเอเลนไปในตัวด้วยแล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่น่าจะได้ทำรีวิวละเอียดหรอกเพราะว่าคนก็ทำไปเยอะแล้วนะก็ผ่านมา6วันแล้วเนาะที่มันอัปเดตนะ ตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ปะนั่นแหละครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม bye.